ค่ะหมิวรัชดาพรลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
นางเอกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนางเอกหมิวครับ
โอ้โหนี่แหละครับน้องหมิว ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเนี่ยน้องหมิวขอโอ้ยขอจับมือน้องหมิวหน่อยครับอุ้ยน้องหมิว
อุ้ย อันนี้แม่
ขออีกสักท่อนหนึ่งนะฮะสักท่อนหนึ่ง
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอา
โอ้โหน้องหมิว โอ้ยสุดยอดมากเลยน้องหมิว
น้องหมิวแล้วก็พิมพ์
อุ้ยพี่ขอจับหน่อยจับหน่อย ดีใจมาก
อันนี้เป็นแม่หมิวค่ะ
อันนี้แม่
เออ เป็นไงบ้างครับ
อันนี้
น้องหมิวของเรา
รู้สึกว่าอันนี้เป็นแม่ยักษ์นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาที่หมิวไม่ว่างก็จะเป็นคนนี้ที่เล่นแทน
อ๋อแซวเล่นไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นไงน้องหมิว
ค่ะ
ประเด็นคือ
ค่ะ
สรุป MV ใครเป็นนางเอกครับเอาตอบให้พี่หน่อย
MV
MV แรง
อ๋อ MV แรงรักพระอภัยมณี
เอาจริงจังจริงจังจริงจัง
อ๋อจริงจัง
ใครเป็นนางเอก
นางเอกก็ต้องเป็นนางยักษ์อยู่แล้วค่ะ
ทำไมถึงว่าเป็นนางยักษ์
เพราะว่านางเงือกคือนางร้ายค่ะมาแย่งผัวเราไป
ทำไมทุกคนว่านางเงือกของพี่อย่างนี้ โย
จริงๆจริงๆเพราะว่าหลังจากที่เพลงปล่อยไปก็คือแบบมีแต่คนไห้น้ำนั่งยักษ์เนี่ย
คนสงสาร
ใช่ แมนยูบอกโหว่านั่งเหงือกแบบโดนอะไรบ้างตอนนี้
อันนั้นก็คือเป็นในเรื่องของเพลงแล้วก็ MV เนาะแต่ความเป็นจริงก็คือสองคนนี้เขาก็
ครับ
เขาก็เป็นหมายถึง
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
บอเด
เออ
วงหนึ่งย่างไปตลาดตอนที่ย่างไปตลาดไปถึงปุ๊บเขานั่งกินข้าวอยู่เขาแบบ
เออ เออ
เรียกกันดูเขานึกว่าแต่นั่งยักษ์
เออ เออเออเออ
เขาหันมาแนมเลยเดี๋ยวเนาะตอนที่ย่างไป
เออเนี่ยแม่พูดถึงก็มาเลยเห็นไหมเนี่ย
มาเลย
มาแล้วเนี่ยมาเนี่ยลิขสิทธิ์มาแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยเราต้องพูดแบบกลบนะเทคนิคของการพูด
ใช่ไหม อ่ะนี่
เราคิดต้องกลบ
ลองกบเลย
อ่ะลอง
คงเป็นเวรกรรม
เขาบอกเรา
คนละเพลง
ประเด็นเนาะในมุมมองของหมิวเนาะใน MV เนาะส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าคนที่เป็นนางเอก MV ก็คือนางยักษ์
อุ้ย
แต่ในตำนานเล่าขานจริงๆก็คือว่านางเงือก
นางเงือกใช่ค่ะ
แต่ในมุมมองของหมิวเป็นยังไงบ้างกับกระแส
ก็ ในมุมมองของหมิวกระแสที่ตอบกลับมาก็ดีมากๆค่ะดีใจมากๆที่แบบ
อ่า อ่า
มันเกินความคาดหมายแล้วก็เกินความคาดหวังมากๆค่ะเพราะตอนแรกเราก็ได้รับบทบาทเป็นนางยักษ์ที่แบบ
อ่าอ่า
คือแสดงท่าทีที่จะเป็นนางร้าย
อ่า
ใช่ แต่ว่า ในบทเพลงที่แบบในบทเพลงที่ได้รับมาเนี่ยมันเป็นเนื้อเพลงที่แบบ เราน้ำ แบบ
ให้เห็
น้อยเนื้อต่ำใจอ่ะ
นอารมณ์ของนางยักษ์ที่สูญเสีย
ใช
ผัวสุดที่รัก
่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีฉากใน MV
อืม
แรงรักพระอภัยมณีต้องไปสังเกตนะคะว่า
อืม อืม
นางยักษ์ทำไมไม่เข้าไปทำอะไรพระอภัยมณีกับเงือก
อ่าเดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาต่อต่อนะ
ทำไมถึงเข้าไปไม่ได้ แล้ว แล้วเอาหมาหน่อยคู่ปอมาอุ้มแม่
ต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ค่ะ
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
โอ้ยมีไม้ด้วย
เมื่อกี้ เราถึงไหนแล้ว
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เรา
เมื่อ
เมื่อกี้
ถึง
กี้เราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์
ถึง เพลงเนื้อหาใน
อ่
ความสัมพันธ์ขอ
เพลง
า
งเพลง
อ่
อ่า
คือจริงๆในตำนานน่ะมันต้องแบบ
า
เออ
นางเงือกคือเป็นนางเอก
อ่า
อ่า
นางยักษ์คือเป็นนางร้ายแต่พอใน
อ่า
MV ของเรามันถ่ายทอดมาแบบ
อ่า
แต่คนดูแล้วมันรู้สึกอีกแบบนึงเพราะว่าแบบด้วยความที่ว่าเราอะ
อ่า
อ่า
เออ
ถ่ายทอดออกมาแล้วแบบ มัน น้ำตาต่อมน้ำตาแตกเนาะเพราะว่าแบบ <laughs> คือน่าสงสารมากนางยักษ์อะไรอย่างงี้
ใช่แต่ก่อนคนอาจจะกลัวยักษ์นะแต่พอได้ดู MV นี้กลับกลายเป็นแบบว่าเข้าใจความรู้สึกว่าเฮ้ย
เออแต่
ถ้าเราได้เป็นยักษ์แล้วเราไม่สามารถรักใครได้เลยหรอ
อ่า เออทำไมออกหน้าเวทีทำไมต้องเอาแม่ยักษ์ไปด้วย
มีความรัก
แม่ยักษ์เอาไปด้วย
ลูก
เพราะว่า
ไม่ได้ลูก
พาลูกออกหากิน
อะไรลูกหรือแม่ยักษ์
แม่ค่ะแม่
พาแม่
โอ้แม่ยักษ์อ๋อ
ยักษ์ค่ะ เพราะว่าแม่บอกว่าแม่กลัวลูกหัวโขกลงข้างล่าง
<laughs> อ่ะต่อก็คือในเพลงเนาะก็ความรู้สึกว่านางยักษ์นี่คือนางเอกเนาะแต่การถ่ายทอดอารมณ์หลายๆอย่างมันคือมันต้องเป็นตามนั้นนะเพราะว่าเห็นถึงแรงรัก
ค่ะ ใช
มันไม่ใช่แรงรักของพระอภัยมณีแต่เป็นแรงรักของนางยักษ์
่ นางยักษ์
แล้วก็นางเงือกแล้วก็พระอภัยมณีอืม
อภัยมณีมันเป็นรักสามเศร้าค่ะมันเป็นรักสามเศร้า
มันคือเป็นรักของพระอภัยมณีแต่ว่าแรงนั่นคือเป็นแรงของนางยักษ์
คือ
เออ
หนูว่า
ที่รักพระอภัยมณี
หนูว่า MV เนี้ยมันสามารถบ่งบอกหรือส่งความรู้สึกให้คนได้หลายรูปแบบมากๆนะคะถ้ามองในมุมของผ้าอภัยมณีอย่างเงี้ยก็เลือกไม่ได้เหมือนกันถ้าเราอยู่ในสืถานการณ์นั้น
อืม อืม อ ม
ถ้าได้ดู MV จริงๆอ่ะตอนสุดท้ายตอนก่อนที่นางยักษ์ จะสิ้นใจอ่ะเหมือนพระอภัยมณีอ่ะเขาก็ยังแบบ
จะใจ ค่ะ คำฮอนอยู่ยังแบบ
ใช่ยังมีความรู้สึกว่า
อืม
ยังอยู่แต่ว่ามันอาจจะติด
อืม
อีกอย่างสักอย่าง
อ่ะตอนนี้เราคือก็คือเปิดวงมา หลายหลายงานแล้วเนาะแต่ในลำเรื่อง
ค่ะ
นะลำเรื่องเรายังไม่ได้แบบรังเรื่องแบบเต็มแบบเยอะมากเท่าไหร่เนาะแต่ในลำเรื่องก็
เอาใส่
ช่วงนี้สามวันมานี้นางยักษ์ไม่ตายนะคะ
แม่เอาใส่มา
อาจจะไม่ตาย
ค่ะเพราะว่านางยักษ์เอาขุยไปซ่อนไว้เอาปี่ไปซ่อนไว้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
นี่ มันมีเรื่องคำมานะ
เวลาไม่ได้เวลาไม่ได้
คือก่อนหน้านั้นไอ้ก่อนวันนั้นน่ะพี่บอกคำแคนปีอยู่ไหนวะตอนถ่ายเอ็มวีนะพี่บอกว่าคำแคนปีอยู่ไหนอ่ะอ๋อเดี๋ยวเขาเก็บให้แล้วไปตามเลยนะต้องตามต้องเจอนะถ้าไม่เจอนี่แย่ไม่ได้นะต้องปีต้องมีปีไหนแล้วก็เกิด
ค่ะ อ่ะ เออจริงเหรอ หายากใช่
story ไอ้เรื่องนั้นอ่ะ ไอ้ปีหายอ่ะ
แล้วเชื่อไหมวันนั้นคนโทรตามทีมงานโทรหาหนู
เออ เออ
ประมาณ4-5 คน
เออ
โทรบอกมิว คือโทรเลยนะมิวปีอยู่ไหนปีอยู่ไหนคือเรียงเลยคนล่าสุดคนแรกเลยเอ้ยคนล่าสุดนั่นก็คือพ่อโจ
เออ เออ
พ่อโจ แล้วก็คนที่สองคือ พี่มิว
ใช่
น้ำเพชรสตูดิโอ
เพราะว่าปีนี้น่ะก็คือว่าเราได้มาถ้าพูดจริงๆเลยโอ้โหได้งานได้ปีมาแบบ ใกล้ถึงวันงานเลย
จริง
จริง คือวันสมมติได้ปีมาคือได้วันเราเปิดวงวันนี้ใช่ไหมเราได้วันเนี้ย ส่งตรงมาจากกรุงเทพนะพี่โทรสั่งจากกรุงเทพเลย
อ่า
แล้วเป็นปีอย่างดีไหมชิงชัน
อ่า
นะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ
สวยด้วยสวย
มันมี story เรื่องเยอะแยะมากมายอ่ะ ในเรื่องของเราได้เนาะได้โชว์บทบาท บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วย
ค่ะ
ระหว่าง หมอลำเพลินกับลำซิ่ง มันแตกต่างกันยังไง ที่เราได้สัมผัส
ความแตกต่างก็คือหนึ่งแหละรูปแบบการโชว์ค่ะ
อืม
หนึ่งแหละรูปแบบการโชว์ step การโชว์ค่ะ เพราะว่าหมอลำซิ่งเนี่ยมันจะต้องเน้น entertain อย่างเดียว บนเวที
อืม อืม
ใช่ค่ะแต่ว่า ลำเพลินเนี่ยหนึ่งละลักษณะการร้องถ้าเป็นกลลำเพลินจริงๆลักษณะการร้องกับลำซิ่งจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ายังคงเหมือนเดิมสิ่งที่เหมือนกันระหว่างลำซิ่งกับลำเพลินคือความเสดิร์ด
ความเสด็จ
ค่ะความเสดิร์ด หมอลำเพลินนี่มันสิต้องเสดิร์ดเนี่ยค่ะมันต้องแบบ
อ่า
สนุก ค่ะลำเพลินต้องสนุก
อ่า
ต้องเสดิร์ด
อ่า แต่ตอนนี้ก็ตอน
เหมือนกันกับหมอลำซิ่ง
นี้ก็คือเราคือเพิ่งเดินสายหมอลำนะหมอลำมันใหญ่ครั้งแรกเนาะเป็นไงเหนื่อยท้ออะไรบ้างไหม
ครั้งแรกค่ะ ก็ไม่ได้ถึงว่าเหนื่อยค่ะเพราะว่าหนูว่าลำซิ่งเหนื่อยกว่า
อืม
ร่างกายหนักกว่า
อ๋อ มันต้องร้องตลอด อันนี้มันจะมีช่วงเวลาพัก
ใช่ค่ะ ใช่
บางเทื่อก็ไปหลาย
อืม
ลำมูนี่เฉลี่ยแล้วคืนหนึ่งก็ไม่เยอะ
งานเนาะ
อืม
ร้องไม่เยอะแต่ อดนอนเฉยๆ
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าลำซิ่งเนี่ย
บางเทื่อก็ไปหลายงานเนี่ย
หนูไปล่ำคืนหนึ่งนี่
มือหนึง
พอลำจบเสร็จปุ๊บนี่
อืม
ขึ้นบนรถร่างแหลกเลยนะคะ
อืม
คือโดนแอร์คือน็อกหลับเลยบนรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่คือลำซิ่งมันเริ่มตี 2
เออขึ้น3ลง3ขึ้น2ลง2หมอลำ2คนเท่านั้น
อืม
นั่นหมายถึงว่าเฉลี่ยแล้วผู้หญิงต้องยืนอยู่บนเวที3ชั่วโมงผู้ชายก็ต้องยืนอยู่บนเวที3ชั่วโมง
อืม
ในการ entertain คนดู
อ่า โยเชื่อไหมว่า เนี่ยหมิวเนาะเขาแน่ๆแหละคือเรารับบทนางยักษ์เชื่อไหมพี่ไปตามหมิวถึงญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่ไหม
เอาเรื่องจริงนะเนี่ย
อันนี้คือเรื่องจริง
จริงจริงจริงค่ะ
เรื่องจริง
ไปตามถึงญี่ปุ่น
ไปตามถึงญี่ปุ่น
จริง
เพื่อที่จะมารับบทนี้
เลย บอกว่าเธอต้องรีบกลับมาเธอ ไม่มาเธอไม่ได้แล้วนะเธอต้องซ้อมนะ
เออ
แต่ก็ไม่เจอกันอยู่ดี
เออ ไม่เจอกันอยู่เดียวเพราะว่า
เจอกันอยู่ดิ
<laughs> มันพายุ
วันที่จะไปเจอกันน่ะพายุเข้า
อ๋อพออยู่
พายุเข้า
ตอนแรกนัดกันไว้อย่างดีเลยนะว่าแบบ
เดี๋ยว
เราจะไปเจอกันที่ญี่ปุ่นโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราเจอพายุไปตามถึงญี่ปุ่นเนี่ยฮะ
ใช่
ก็เลยมาเจอที่
ตอนแรกจะใช่แล้วก็ไม่เจออยู่ที่นี่อ่ะฝาก
ใช่
FC แฟนคลับนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องหมิว นะครับลำเพลินโชว์นะในกับบทบาท
ค่ะ นางยักษ์
นางยักษ์ นางยักษ์
เดี๋ยวกลับไปเนี้ยค่ะเราจะมีซ้อมใหม่กันแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์มากกว่าเดิมแน่นอน
มันมีอะไรอีกเยอะแยะ
คือหลายๆคนก็ให้ความหวังกับลำเพลินโชว์มากๆฉะนั้นแล้ว
เออ
ใบ้นิดนึงได้ไหมว่า
ว่า
ผู้ใหญ่ไม่ทิ้ง
อ่า
ไม่ทิ้งคำว่าไม่ทิ้งเนี่ยหมายถึงไม่หยุดแค่นี้
อ่า
พอได้ยินข่าวมาว่าหลังบ้านตัดชุดมาเกือบ200,000เลย
มันมีไอ้
รู้ไหมรู้ไหมทีมไหน
ที่รู้
เออรู้แล้วก็โอเค
เอาบอกมาหน่อยสักนิดไหน
ทีมไหนพี่
ทีมนี้เขาไปไกลระดับโลกนะเขาไปสู่จักรวาลในระดับโลกหลายหลาย
อ่า โอเค
หลายปีมาก
แล้วฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับรูปแบบ
พ่อสวัสดีค่ะ
อะไรใหม่ๆอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะพ่ออันนี้อะไรเหรอคะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ขอบคุณนะคะขอบคุณปลาสลิดจากพ่อจุ๋ม
ปลาสลิดตกลงมันอร่อยบ่อไหนครับ
บางพีที่บ้านอย่างเดียว
มันบางบ่อหรือบางไหน
บางพีอย่างเดียว
บางพีนะไม่ใช่บางบ่อนะ
ไม่ใช่ ตลอดอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
พ่อน่าจะอยู่ข้างในอะ